วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพและสำนักงานการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยเกริก ร่วมกับสถาบันวัสติยะ เพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรี สมาพันธ์ศิษย์เก่าอัลอัซฮัรโลก สาขาประเทศไทย ศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมมหาวิทยาลัยมุสลิมแห่งเอเชีย ได้ร่วมจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่สอง ในหัวข้อการอยู่ร่วมกันของชนกลุ่มน้อยมุสลิมในกลุ่มประเทศ Non-Muslim State ในเอเชีย เอกภาพ สันติภาพ การเคารพ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน
วัตถุประสงค์ก็ เพื่อที่จะได้ รวบรวม นักวิชาการ ที่อยู่ ในมหาลัยต่างๆเนี่ยได้มา เสนอผลงานทางวิชาการนะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องก็คือการอยู่ร่วมกัน ของ มุสลิมชนกลุ่มน้อยใน ในอุษาคเนย์หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่เราเน้น เรื่องหัวข้อนี้ก็เพื่อ จะให้ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสุขนะครับ บนความหลากหลายบนสันติภาพนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกัน เพื่อขยายการรับรู้ถึง มหาวิทยาลัยเกริกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ต่อสู้เพื่อ สันติภาพเพื่อความร่มเย็นของผู้คนและในเวลาเดียวกันก็ ขยายขอบเขตการศึกษาให้กับเยาวชนไทยและเยาวชนที่มาจากประเทศอื่นในเวลาเดียวกันด้วยครับ